Hey, I just met you, and this is
ยินดีต้อนรับชาว Identity 5 ทุกคนทั้งนักล่าขาโหดและนักปั่นไฟมือทองนะคะ แล้วก็สายจุทุกท่านด้วยนะคะ โอเคนะคะ เราจะมาพูดถึงตัวละคร Survival ที่นิยมกันในสมัยแรกเริ่มของ Identity 5 นะคะจำความรู้สึกของเราในสมัยนั้นนะ เพราะฉะนั้นอย่าทัวร์อันดับที่ 5 หรือก็คือ Mechanic นั่นเองค่ะ ตัวละคร Mechanic เป็นตัวละครที่นิยมมากเลยนะคะ ในสมัยนั้นค่ะ แม่สาวนักซ่อมอย่าง Mechanic เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการซ่อมเครื่องไวที่สุดในเกม Hunter ถ้า Hunter หาตัวเธอไม่ได้เร็วๆแล้วก็บอกเลยแป๊บเดียวเครื่องซ่อมรหัสจะเสร็จไปอย่างรวดเร็ว โดยตัวเธอมีสกิลที่ชื่อ Miss Master ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วในการสัมผัสถึง 30%และยังสามารถเพิ่มความเร็วในการซ่อมเครื่องรหัสให้กับเพื่อนร่วมทีมอีก 8%และสกิลของเธอ Operator คือการสร้างหุ่นยนต์บังคับสามารถเล่นเป็นตัวแทนตัวแทนได้เลย ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่เมื่อโดน Hunter ตีโจมตีทีจะพังทันที และข้อเสียของเธอคือ สามารถปีนป่ายได้ช้านั่นเอง แต่ถ้าเน้นเกมไวซ่อมเร็วก็ต้องเลือกคนนี้แหละทำให้เราสามารถเจอ Mechanic ได้ในบ่อยๆ ในสมัยนั้นค่ะ อันดับที่ 4 ผู้ประสานงาน Coordinator หรือที่พวกเราจะเรียกบ่อยๆว่าแม่สาวปืนไวที่เธอมีสกิลสุดโกงนั่นก็คือ Never Miss เป็นการยิงปืนจากระยะไกลไป stun หน้านักฆ่าอย่าง Hunter ได้ชัวร์100%แต่ข้อเสียของสกิลนี้คือสามารถใช้เพียงได้หนึ่งครั้ง ภายในเกมเท่านั้น ดังนั้นก่อนที่จะคิดจะใช้ต้องคิดดีๆหน่อย แล้วกันว่าใช้ได้ตอนไหน มาพร้อมกับสกิลที่ติดตัวสุดโหดที่มาให้ถึงของสกิลด้วยกันได้แก่ Stitch View ที่จะช่วยเพิ่มระยะเวลาในการนั่งเก้าอี้ระเบิดได้นานขึ้น 30%และ Skill Race เพิ่มความเร็วในการปีนป่ายขึ้นอีก 10%มักจะเป็นมันจึงเป็นตัวละครที่ครบเครื่องและเล่นง่ายทำให้ผู้เล่นเลือกซื้อก่อนตัวอื่นเสมอ ตัว Coordinator เนี่ย เวลาจะใช้น้องเนี่ย จะใช้ปืนเนี่ย ต้องคิดดีๆนะคะ สมัยนั้นเนี่ยเป็นยุคทองของน้อง อันดับที่ 3 คุณโจรใจบุญหรือทิปอ่านผิดขออภัย มันอ่านผิดมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ละไง คุณทิปเป็นตัวละครที่ติดอันดับ 3 ด้วยเพราะว่าเป็น Survivor ที่เป็นตัวละครฟรี และมีสกิลติดตัว ที่ดีมันจึงมีอีกหนึ่งตัวเรื่องที่เหล่าเกมเมอร์เลือกมาเล่นกันด้วยสกิล Fiddlespeedy อันนี้ขออ่านผิดขอไปนะคะ ไม่รู้จะเรียกไงจริงๆ ที่จะทำให้เพิ่มความเร็วในการกระโดดข้ามสิ่งต่างๆเร็วขึ้นถึง 15%มันทำให้เหมาะมากสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นแบบสายจุกและอย่างที่ว่าเป็นตัวละคร อย่างว่าตัวละครนี้เป็นโจรทำให้สามารถเปิดกล่องเก็บของได้ไวถึง 100%สกิลกดใช้ Cunning ที่ส่องไฟฉายไปหา Hunter ในระยะที่กำหนด จะทำให้ Hunter ติด stun ช่วงระยะหนึ่ง อันนี้ทุกคนคงตกใจใช่ไหมคะว่าทำไมคุณโจรถึงติด top เนี่ย ก็อาจจากที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ คือสมัยมันน่ะ มันฮิตนะคะ แต่สมัยนี้คือแบบอันดับที่ 2 เอมม่าค่ะ หรือก็คือน้อง Gardener นั่นแหละ หรือว่าคนสวนนั่นแหละ ขอเรียกว่าน้องเอมม่าเลยแล้วกันนะ น้องเอมม่านะคะ สมัยก่อนนี่นิยมมากเลยค่ะ เพราะว่าหากว่า hunter เนี่ยไม่เอา perk ย้อนเวลามาเนี่ยจะไม่สามารถซ่อมเก้าอี้ได้ใช่ไหมล่ะคะ ทุกคนเนี่ยก็เลยนิยมเล่นน้องนะคะ สาวสวยบ้านไร่ที่มีความสามารถสุดปวดหัวอย่าง Ingenuity กล่องเครื่องมือสำหรับพันเก้าอี้ระเบิดของ hunter ที่ถ้ามีในทีม ถ้าทีมมี Gardener สองตัวนี้บอกเลย ว่าเก้าอี้เนี่ยหายหมด แน่นอนโดยสามารถทำลายได้มากที่สุดถึง 11 ตัวต่อ 1 เกม มันเป็นตัวละครที่เกมเมอร์ชื่นชอบแล้วเราพบเจอ Gardener แทบทุกตาที่เล่นเลยก็ว่าได้ และตัวเธอยังมีความสามารถติดตัวดีอีก 2 อย่างด้วยก็คือ Mess Impulse ที่ช่วยเพิ่มเพจตอนซ่อมเครื่องกับ Confidence ที่ช่วยเพิ่มเวลาตอนนั้นก็น่าเพิ่มเวลาตอนนั่งเก้าอี้อีก 10%ด้วยกันจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนักผจญภัยในแคลนในเกมจึงชื่นชอบ Gardener ขนาดนี้ หรือว่าน้องเอมม่านั่นแหละ คือในสมัยนั้นน่ะ ถ้าไม่มีเอา perk ย้อนเวลามา พวก hunter มึงซ่อมเก้าอี้น้องเอมม่าไม่ได้หรอกจ้า ก่อนจะโดนมาปรับถึงวันนี้เนี่ย ก่อนจะเป็นน้องเอมม่าในทุกวันนี้เนี่ย เมื่อก่อนน้องเทพมันขนาดไหน สุดโกงเลยแหละเลยโดนปรับ อันดับที่1เอมิลี่จายเออร์หรือว่าคุณหมอสุดสวยของเรานั่นเองค่ะ ตัวละคร survivor ที่นิยมที่สุดของดาวไม่ยากนั่นคือด็อกเตอร์อย่างแน่นอนตัวละครสายแท้งหนึ่งเดียวในเกมที่สามารถรักษาตัวเองได้ skill อย่าง Miss Master ทำให้การจะเป็นตัวรอดหรือตัวคอยช่วยเพื่อนจากเก้าอี้ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เพราะถึงจะโดนตีกี่สักครั้งก็สามารถไปรักษาตัวเองได้อย่างชิวๆ มาพร้อมกับ skill ติดตัวอย่าง Med Eagle ที่เพิ่มความเร็วการรักษาคนอื่น 60%รักษาตัวเองเร็วขึ้น 20%แล้วยังทำให้เพื่อนร่วมทีมในทีมรักษาเร็วขึ้นอีก 5%ทำให้ตัวด็อกเตอร์เป็นตัวละครที่ผู้เล่นเลือกบ่อยที่สุดอีกหนึ่งปัจจัย เพราะเป็นตัวละครฟรีไม่ต้องเสียเงินซื้อด้วยทำให้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างน้องสวย เอออันนั้นกูคิดเองยอม
It was showing hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number.